สวัสดีค่ะ พวกเรา Alam Kids ค่ะ ในปัจจุบันเรามักได้ยินข่าวการลืมเด็กไว้ในรถนำมาซึ่งการเสียชีวิตบ่อยครั้งเป็นประจำทุกปี และถือเป็นปัญหาใหญ่ที่กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญ จากข้อมูลของกองป้องกันการบาดเจ็บ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่ามีเหตุการณ์เด็กที่ถูกลืมทิ้งไว้ตามลำพังมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เหตุการณ์ เป็นเด็กอายุ สองถึงหก ปี ในจำนวนนี้มีเด็กที่เสียชีวิตมากถึง หก ราย ทั้ง หก รายที่เสียชีวิตเกิดเหตุบนรถรับส่งนักเรียน ห้า ราย และรถยนต์ส่วนบุคคลของครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หนึ่ง ราย ทั้งหมดถูกลืมทิ้งไว้นานกว่า หก ชั่วโมงขึ้นไป โดยเด็กนอนหลับและรถถูกจอดไว้หลังจากที่รถรับส่งนักเรียนเสร็จ ทางกระทรวงสาธารณสุขจึงมีการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยมีการทำบัญชีเช็ครายชื่อเด็กตั้งแต่ขึ้นรถมาโรงเรียน ผู้ปกครองเซ็นชื่อส่ง และเจ้าหน้าที่เซ็นชื่อรับ และครูประจำชั้นเซ็นชื่อรับเด็กเมื่อถึงโรงเรียน ถึงตอนเย็นผู้ปกครองเซ็นชื่อรับลูก ซึ่งการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเป็นระบบแมนนวลอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้ในส่วนของ human error ทำให้การลืมเด็กไว้ในรถจะนำมาซึ่งการเสียชีวิตที่ยังคงพบได้ในปัจจุบันค่ะ
อีกทั้งในปัจจุบัน นวัตกรรมที่มีการใช้แก้ปัญหาดังกล่าวจะเป็นในรูปแบบของนาฬิกาติดตามตัว ด้วยพฤติกรรมของเด็กก็อาจจะมีโอกาสทำหายได้ มีการแก้ไขปัญหาด้วยการตรวจจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในรถ ที่บางครั้งก็มีความคลาดเคลื่อนได้จากปัจจัยภายนอก หรือการตรวจจับด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุ ซึ่งเซ็นเซอร์จะทำงานก็ต่อเมื่อมีการเคลื่อนไหวของผู้ที่ติดในรถ ทำให้ปัญหาการลืมเด็กไว้ในรถจะนำมาซึ่งการเสียชีวิตที่ยังคงพบได้ในปัจจุบัน
ดังนั้นทางทีม Alam Kids ได้เล็งเห็นปัญหาดังกล่าว จึงได้มีการจัดทำระบบยืนยันตัวตนสำหรับตรวจจับใบหน้าของเด็กเทียบกับฐานข้อมูล โดยใช้เทคโนโลยี Image Processing เพื่อนำมาใช้ในการป้องกันการลืมเด็กในรถรับส่งนักเรียน กระบวนการทำงานจะเริ่มเมื่อเด็กเดินผ่านกล้องที่ติดตั้งในตัวรถ กล้องก็จะทำการตรวจจับใบหน้า เพื่อนำไปประมวลผลเทียบกับฐานข้อมูลนะครับ จากนั้นจะส่งข้อมูลการขึ้นลงรถไปยัง ไลน์ Notify ไปยัง ไลน์ ผู้ดูแลนะครับ และมีการเชื่อมต่อกับไฟ แอล อี ดี ที่จะมีการติดตั้งที่ตัวรถจะแสดงผลข้อความว่ามีเด็กติดอยู่ในรถอีกทั้งยังสามารถควบคุมการล็อกประตูของรถโดยการนับจำนวนของเด็กนักเรียนนำมาซึ่งการสูญเสียในที่สุดนะครับ กระบวนการทำงานของระบบก็จะมี สาม กระบวนการด้วยกันนะครับ หนึ่ง กระบวนการ Input ก็จะมี Face Detection and Recognition สอง Process ก็จะมี Raspberry Pi สาม Output ก็จะมี Line Notify แอล อี ดี Sign และ Alarm Sound นะครับ จากการวิจัยพบว่าเทคโนโลยี Image Processing เนี่ยมีความแม่นยำในการระบุตัวตนมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับนำมาซึ่ง Alam Kids เนี่ยสามารถลดอัตราการเสียชีวิตของนักเรียน เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะได้อะไรไปบ้าง หนึ่ง ก็คือสามารถลดอัตราการเสียชีวิตจากการลืมเด็กไว้ในรถรับส่งนักเรียน สามารถสร้างความน่าเชื่อถือ ความเชื่อมั่นให้กับโรงเรียน และสามารถลดภาระงานให้กับผู้ดูแลประจำรถ อีกทั้งผู้ปกครองหายห่วงเรื่องลูกน้อย และไร้ปัญหาการลืมเด็กในรถรับส่งนักเรียนต่อไปนะ กลุ่มเป้าหมายของเราก็จะมี สอง กลุ่มอยู่ด้วยกันนะครับ หนึ่ง กลุ่มลูกค้าก็จะมีโรงเรียนเอกชน ระดับเตรียมอนุบาลและระดับอนุบาล สอง โรงเรียนที่เปิดสอนในระดับชั้นเตรียมอนุบาลและระดับอนุบาล สาม ผู้ปกครองที่มีความกังวลการรับส่งไปโรงเรียนนะครับ กลุ่มผู้ใช้งาน หนึ่ง ก็จะมีพนักงานขับรถรับส่งนักเรียน สอง นักเรียนที่ใช้บริการรถรับส่งนักเรียนนะครับ นอกจาก Alarm Kids จะใช้เทคโนโลยี Image Processing ลดอัตราการเสียชีวิตจากการลืมเด็กในรถได้ มีการแจ้งเตือนไปยังไลน์และมีการแจ้งเตือนไปยังป้าย แอล อี ดี นะครับ และยังสามารถนับจำนวนของเด็กนักเรียนที่ขึ้นลงรถได้นะครับ บวกกับโอกาสทางการตลาดของเราเนี่ยมีแนวโน้มของเด็กเล็กที่ใช้บริการรถรับส่งนักเรียนมากขึ้น ส่งผลให้โรงเรียนต้องให้ความปลอดภัยแก่เด็กนักเรียนที่ใช้บริการรถรับส่งนักเรียนมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรามีคู่แข่งทางการตลาด และเมื่อนำมาเปรียบเทียบแล้วจะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีความแม่นยำสูง และมีความละเอียด และมีการใช้งานที่สะดวกอีกด้วยจากการสำรวจจะเห็นได้ว่าโรงเรียนเอกชนในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด โรงเรียน และโรงเรียนเอกชนในประเทศไทยเนี่ยที่มีการให้บริการรถรับส่งนักเรียนมีทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยห้า โรงเรียนนะครับ ส่วนแบ่งในการตลาดของเราในปีแรกจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สี่ โรงเรียน Alarm Kids ของเราเนี่ยมีต้นทุนในการผลิต หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท และมีการใช้งานอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ปีนะครับแผนธุรกิจของเรานะครับจะมีค่าติดตั้ง สองหมื่น บาท ค่าบริการ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ในปีแรกจะติดตั้ง แปด ระบบ หนึ่ง โรงเรียน สอง ระบบนะครับ ในปีแรกของเราจะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดพัน บาท และแนวโน้มในการตลาดของเราจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่องทางรายได้ของเรานะครับก็จะมี สอง ช่องทางด้วยกันนะครับ หนึ่ง ช่องทางออนไลน์ก็จะเป็นเว็บไซต์ Alarm Kids ของเราและทาง Facebook ทาง Lazada Shopee ช่องทางออฟไลน์ของเราก็จะเป็นตัวแทนจำหน่าย Alarm Kids ของเรานะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นทีม Alarm Kids ของเรานะครับ
ป้องกันก่อนเกิดเหตุสังเกตก่อนเกิดภัยตรวจสอบก่อนจะใช้มั่นใจกับอารามคิด
ป้องกันก่อนเกิดเหตุสังเกตก่อนเกิดภัยตรวจสอบก่อนจะใช้ มั่นใจกับ Alarm Kids Alarm Kids ขอบคุณครับ
คิดขอบคุณค่ะ